สวัสดีค่ะนะคะคลิปนี้นะคะนีน่าจะมานะคะรีวิวในส่วนของค่า IB นะคะค่า IB นะคะทุกท่านค่า IB นะคะได้มาแล้วนะคะอันนี้ยังไม่ได้ถอนนะคะแต่จะบอกว่าค่า IB ในส่วนตรงนี้ถอนทุกวันนะคะที่มีเหรียญแบบนี้นะคะก็คือจากการยังไงคะเทรดเองด้วยนะคะในขณะที่ค่า IB เข้ามานะคะยังไม่ได้ถอนก็ เทรดในส่วนของเทรดตามนะคะเทรดตามตรงนี้เหมือนที่น่าได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเทรดตามตรงนี้นะก็ ใช้เทคนิคในการตามตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาแจ้งนะคะแต่จะบอกว่านี่ค่ะก็คือค่า IB ให้ดูนะคะ Inflate นะคะนี่แค่ Inflate นะคะตั้งแต่เดือนนู้นแหละค่ะตั้งแต่เดือน2นะคะที่ทำมานะคะก็ได้ค่า IB นะคะช่วงนั้นอาจจะไม่ได้เยอะนะคะนะคะก็มี107เหรียญค่ะตามสถานการณ์ไปนะคะแต่ปัจจุบันไม่ใช่แค่นี้แล้วนะคะนี่น่าได้รับค่า IB นะคะตอนนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือจากที่ withdraw มานะคะ200กว่าเหรียญนะคะ นี่ก็คือค่า IB นะคะถ้าเป็นเศษเล็กๆแบบนี้ก็คือจากการเทรดนะคะทุกคนแล้วก็นี่ก็ถอนนะคะทุกคนถ้าเป็นแดงแบบนี้ถอนนะคะอันนี้ก็ถอนนะคะ นะคะนี่ก็ถอนนะคะทุกคน เปิดดูแล้วก็ถอนนะคะตรงนี้นะคะได้ค่า IB ก็ถอนอันนี้ก็ค่า IB นะคะ Inflate เนี่ยคือได้รับทุกวันเลยนะคะทุกคนได้รับทุกวันนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ถอนนะคะ อันนี้ก็ได้รับนะคะค่า IB นะคะก็ค่า IB นะคะทุกคนค่า IB นะคะแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็ถอนนะคะอันนี้ก็ได้รับค่า IB นะคะ300กว่าเหรียญนี่ก็ค่า IB นะคะค่า IB สังเกตง่ายๆก็คือ Inflate นะคะทุกคนนะคะ นี่ก็ค่า IB นะคะทุกคนดูนะคะค่า IB นะคะตัวอันนี้ช่วงนี้ก็คือ sideway นะคะ sideway แล้วก็ แก้ไม้กันนะคะได้ค่า IB แบบนี้เลยค่ะ900กว่าเหรียญนะคะทุกคนเกือบ1,000เหรียญแล้วนะคะทุกคนต่อวันนะคะต่อวันนะคะทุกคนนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือค่า IB นะคะ600กว่าเหรียญ อันนี้ก็คือถอนนะคะทุกคน withdraw นะคะ นะคะนี่ก็ค่า IB นะคะแต่ละวันมันไม่แน่นอนนะคะในส่วนของค่า IB ได้มากได้น้อยอยู่ที่บอทเทรดนะคะ แล้วก็นี่ก็คือถอนนะคะถอนนะคะทุกคนนะคะนี่ก็ค่า IB นะคะนี่ก็ถอนนะคะนะคะดูนะคะ withdraw นี่ inflate นะคะทุกคนดูสังเกตง่ายๆนะคะนี่ก็ค่า IB นะคะนี่ก็ค่า IB นะคะอันนี้700เหรียญก็ถอนนะคะเปิดดูแล้วก็ถอนนะคะทุกคนนี่ก็ค่า IB นะคะค่า IB นะคะนี่ก็ถอนนะคะ ค่า IB ค่า IB ก็คือเทรดน้อยก็ได้น้อยเทรดเยอะก็ได้เยอะนะคะในส่วนตรงนี้นะคะทุกคนนะคะก็ค่า IB นะคะ แล้วก็นี่ก็ถอนอีกแล้วนะคะ1,000เหรียญนะคะทุกคนนะคะนี่ก็ค่า IB นะคะนี่ก็ค่า IB นะคะทุกคนนะคะนี่ก็ถอนนะคะ นะคะนี่ก็ถอนนะคะค่า IB นะคะนี่ก็ค่า IB 500 กว่าเหรียญนี่ก็ถอนอีกแล้วนะคะ1,000 เหรียญนะคะทุกคนนี่ก็ค่า IB นะคะนี่ก็ค่า IB นะคะทุกคนค่า IB นะคะมันได้แบบนี้เลยนะคะนี่ก็ค่า IB นะคะนี่ก็ค่า IB นะคะทุกคนนะคะเรามาย้อนดูนะคะอันนั้น เดือนต่อมาดูเลยนะคะ ค่า IB นะคะน่าทำตรงนี้สั้นๆก็ขึ้น IB เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่คะดูเลยนะคะค่า IB แล้วก็ถอนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สัปดาห์ล่าสุดนะคะ นะคะนี่ก็ได้ค่า IB 800 กว่าเหรียญนะคะมันอยู่ที่จังหวะในการเทรดนะคะเทรดน้อยเทรดมากนะคะแต่วันนี้ไม่มีนะคะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ